สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้หน้าตาไม่ค่อยมอมแมมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไปรายงานตัวเมื่อวานแล้วก็โกนหนวดโกนเคราอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะครับ ก็ก็กักตัว สิบสี่ วัน เพราะว่าเราเพิ่งไปรายงานตัวสำนักงานใหม่ที่จ่าเพิ่งไปรายงานตัว แต่เขาบอกว่าคุณกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ไปกักตัว สิบสี่ วัน เพราะคุณเพิ่งเดินทาง แต่ไกลจากวอชิงตันไปถึงซานดิเอโก จ่าก็เลยบอก รับทราบครับผม ไม่ต้องทำงานอีก สิบสี่ วัน <laughs> ทำงานทำงานครับ แต่ทำงานจากทางโทรศัพท์ แต่มันเป็นอำเภอใหม่ เป็นสถานที่ใหม่ งานต่างๆก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่จ่าจะทำในช่วงที่โดนกักตัวนะครับ จะโทรไปคุยกับลูกน้องที่เราจะได้ไปทำงานด้วย เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าจ่าได้ไป take over หรือว่าไปสถานที่ใหม่ๆเนี่ย จ่าก็จะให้เขาจับกลุ่มกัน แล้วก็ให้เขาออกมาไอออกไอเดียมาว่า เฮ้ย สิ่งไหนที่หัวหน้าเก่าทำแล้วคุณชอบ สิ่งไหนที่คุณทำแล้วคุณคิดว่าปรับปรุงได้ แล้วสิ่งไหนที่คุณจากหัวหน้าหัวจากหัวหน้าเก่า คุณไม่ชอบ เราก็จะเจอกันตรงกลาง แล้วเราจ่าก็จะมีคำพูดว่าจ่ามานี่เพื่อจุดประสงค์อะไร อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็คือสุดท้ายมาจ่าก็จะพูดไปในทำนองว่า ทุกคนมีครอบครัวหมด แต่เราต้องมีความรับผิดชอบ เพราะงานต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นในฐานะที่ฉันอยู่ในตำแหน่งนี้ ฉันอยากจะให้งานของเราเสร็จลุล่วง และโอเคและดีที่สุด เพื่อเราจะได้มีเวลากลับไปอยู่กับครอบครัวของเรา เราไม่ควรที่จะมาเสียเวลากับการทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือต้องมาแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆแทนที่เราจะสามารถทำวินาทีนั้นได้ทันที แล้วก็ครั้งเดียวเสร็จ ก็จะทำยังไงก็แล้วแต่ที่จะทำให้หน่วยงานนี้ทีมนี้ที่จ่าจะได้รับผิดชอบ ให้กลับบ้านได้เร็วที่สุด เพื่อเขาได้ไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขารัก และคนที่เขารออยู่ นั่นคือจุดประสงค์ของจ่า คือต้องทำให้เสร็จในช่วงเวลางาน แล้วเขาจะได้กลับไป แต่ก็ครับ ช่วงเวลาที่รอกักตัวก็นะ ก็โทรไปแนะนำไปคุย เพราะว่าเราไม่สามารถจับกลุ่มใหญ่ๆได้ เพราะว่าโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำหรือหัวหน้าเราต้องคิดประยุกต์แล้วเราจะไปรอให้ทุกอย่างมาถึงมือไม่ได้ บางครั้งเราต้องเข้าไปเพื่อ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้มันวิ่ง smooth เพื่อให้มันมีผลตอบรับที่ดี เพื่อให้มันมีเอ่อมีประสิทธิภาพ มีมีผลงาน แล้วก็มีอ่ะนะ ไปในทางที่ดี คิดคำพูดไม่ออก โอเคครับ วันนี้จ่าจะมาพูดถึงว่า สิ่งหนึ่งช่วงช่วงช่วงการทำงานเป็น recruiter หรือแผนกเข้าหาคนเข้ามาเป็นทหารนะครับ และนี่เป็นคำถามยอดฮิตที่คนมาสมัครทหารหรือว่า ใครที่มามาเรียนรู้ กับการมาเป็นทหารเนี่ยคำถามยอดฮิตของพวกเขาก็คือว่า ทำไม ทำไม และก็ทำไม ทำไม จะกี่ทำไมเนี่ย ทำไมอะทำไมอีกละ ทำไมถึงมีคนขอทานเป็นทหารผ่านศึกเยอะมาก ฉันขับรถไปถึงสี่แยกไฟแดงก็จะมีคนถือป้าย บอกว่าฉันเป็นทหารผ่านศึก ฉันขอตังค์หน่อยฉันไม่มีตังค์ ถ้ามันมีเยอะขนาดนั้นแล้วเด็กอย่างฉัน จะเข้าไปสมัครเป็นทหารเหมือนอยู่ ทำไม เป็นคำถามที่ดีครับและเป็นคำถามที่จ่าเจอมากๆและน้องๆเด็กๆอเมริกันที่มาสมัครจะเป็นคำถามยอดฮิตมากๆเพราะเขาเจอเองเขาขับรถไปปากซอยเขาก็เจอคนเขียนป้ายแผ่นกระดาษบอร์ดนะอย่างกับรูปภาพและก็คลิปที่จ่าได้เล่นไป มีเยอะแยะมากครับผม สิ่งหนึ่งที่จ่าสันนิษฐานนะครับ หนึ่ง ไม่รู้ว่า เขาเป็นทหารจริงหรือเปล่าเป็นทหารผ่านศึกจริงหรือเปล่า นะ จ่าก็บอกเด็กๆไปงั้นแล้วยูยูยูรู้ได้อย่างไร ว่าคนคนนั้นเขาเป็นทหารผ่านศึกอย่างที่เขาเขียนตามกระดาษ โอ้จริง อ่ะ สมมุติเป็นจริงแล้วกันสมมุติเราให้เครดิตเขาเป็นจริงแต่จ่าไม่ไม่ให้ค่า เพราะจ่าก็เป็นทหารผ่านศึกและจ่าเชื่อว่าเขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้นเองทั้งๆที่กระทรวงทหารผ่านศึกมีทุกอย่างให้ครบพร้อมแต่เดี๋ยวเราจะมา เข้าใจแบบลึกซึ้งอีกทีนะครับ คือหนึ่งจ่าสันนิษฐานว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนจริงแต่ด้วยการที่เขียนเพราะรู้ว่าคนอเมริกันรักทหาร อาจจะเป็นจุดขายและทำให้คน เริ่มสนใจและยื่นเงินเวลารถจอดยื่นเงินให้เขา เป็นวิธีการหากินนะนะก็เรา ห้ามไม่ได้นี่เพราะเขาไม่ได้มีบัตรห้อยว่าฉันเป็นทหารผ่านศึกเพราะฉะนั้นจ่า จ่าพยายามจะไม่ให้ไม่ให้ค่าเขา ไม่เชื่อ สอง มันจะมีกลุ่มหนึ่งแต่ว่ากลุ่มนี้ อายุก็คงพอเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงสงครามเวียดนาม ช่วงนั้น อเมริกาเข้าไปในสงครามทั้งๆที่คนในอเมริกาส่วนใหญ่จ่าเชื่อว่าส่วนใหญ่นะ ไม่สนับสนุนสงครามนี้ เขาก็มีการประท้วงเกียรติทหารเกียรติรวมไง ทั้งๆที่ทหารถูกถูกคำสั่ง จาก จากรัฐบาล ทหารก็ไปแต่ทหารกลับมาก็คือไม่ถูกต้อนรับ ในสิ่งที่ควรถูกต้อนรับ ไม่มีใครเห็น คล้อยตามกับทหารช่วงนั้น มันก็มีหลายๆด้าน เพราะว่ายังอยู่ในยุคการเกณฑ์ทหารอยู่ นะ มีหลายท่านที่เป็นอเมริกันแต่หนีทหารด้วยการขึ้นไปแคนาดา เพราะไม่อยากถูกเกณฑ์ทหารเพราะว่าไม่อยากไปสงครามเวียดนามเพราะเขาไม่เชื่อในสงครามเวียดนาม ทางรัฐบาลก็ถูกกดดันอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ช่วงนั้น คนก็ ไม่เวลากลับมาก็ไม่มีใครเปิดแขน ต้อนรับทหารช่วงยุคสงครามเวียดนาม พี่ๆน้องๆพี่ๆไม่ใช่น้องๆสิเพราะจ่าเด็กแล้วพี่ๆทหารหลายท่านเขาถึงไม่ถูกยอมรับซะส่วนใหญ่ และความช่วยเหลือจากรัฐบาลของของเมืองของ state ไม่ใช่รัฐบาลหลวงนะครับ ก็คือคงไม่เข้าถึงพอสมควร และคนก็ไม่เห็นด้วย จ่าก็เลยเชื่อว่ามันก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ช่วงนั้นเขากลับมา แล้วยังปรับตัวไม่ได้และก็ คนอเมริกันไม่ ไม่เปิดแขนอ้ารับแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขา นะครับ แต่ว่ารุ่นนั้นรุ่นรุ่นสงครามเวียดนามเดี๋ยวนี้หายากแล้วครับเพราะว่าถ้าถ้านับดูแล้วก็ สี่สิบปีก็เขาก็รุ่นหกสิบเจ็ดสิบกันแล้วอ่ะ ส่วนมากคนที่ไปขอตังข้างถนนจ่าไม่เห็นนะว่าอายุเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะส่วนมากก็จะเป็นช่วงประมาณ สามสิบสี่สิบ สี่สิบต้นๆ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ถ้าพวกนั้นจะบอกว่าโอ้ฉันมายืนขอตังตรงนี้เพราะฉันเพิ่งไปสงครามเวียดนามมาคือมันใช้ไม่ได้แล้วมันหมดยุคเขาแล้วนอกจากคนคนนั้นจะจะดูรูปร่างเหมือนอายุประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบอันนั้นก็คงอาจน่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่คราวนี้ดิ สงครามอิรักสงครามตึกถล่มคนอเมริกัน เข้าใจเหตุผล ถึงแม้จะมีบางส่วนที่เขาบอกว่าเออตึกถล่มนั้นเป็นเป็นการ set up แต่ส่วนมากส่วนใหญ่คนอเมริกันเชื่อว่า มันเป็นเหตุที่แท้จริงที่ผู้ก่อการร้ายได้ยึดเครื่องบินแล้วก็ไปทำตึกถล่มเพราะฉะนั้นมันมี เหตุจูงใจว่า ทำไมอเมริกาถึงเข้าไปในสงครามเพราะตึกถล่มนะครับเพราะฉะนั้นสงครามครั้งนี้ขอบอกได้เลยว่า คนอเมริกันเขาสนับสนุนอย่างมาก และเห็นได้เลยว่าจากทหารที่กลับมานะครับ และจ่าได้ ได้ได้ได้ ได้ริมรสกับความรักห่วงใยจาก พี่น้องพลเรือนคนอเมริกันต้อนรับอย่างดีเลยครับ ไม่ว่าถ้าคุณเขาเห็นเขาถ้าเห็นเขาเห็นคุณใส่เครื่องแบบ แล้วคุณอยู่กำลังซื้ออาหารหรือซื้อกาแฟเนี่ย มีคนแบบพยายามจะซื้อเลี้ยงข้าว เลี้ยงกาแฟจ่าไปกินเหล้ากินเบียร์ในร้านอาหารเขาก็ซื้อเบียร์ให้ดื่มฟรี ไม่ว่าคุณจะไปร้านที่ไหนเขาก็จะมีลดให้ ไม่ใช่ลดใช้นะครับลดค่า discount ไม่ว่าคุณจะซื้อของเขาก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมีเยอะแยะไปหมดเลย และตรงนี้มันที่บ่งบอกได้ว่า มีองค์กรที่เป็นทางทหาร และก็องค์กรที่อยู่นอกทหาร คอยสนับสนุนให้พี่ๆน้องๆทหารกลุ่มเหล่านี้ที่เพิ่งกลับมาจากสงคราม ถ้าคุณเป็นประสาท เขาช่วย คุณไม่มีบ้านเขามีโปรแกรมช่วยหาบ้าน คุณคุณเป็นนู่นนี่โรงพยาบาลช่วยดูแลรักษา คือ คือสรุปแล้วความเป็นไปได้ที่คนที่เพิ่งมาจากสงครามนี้จะไปนั่งขอตังค์ จ่าเชื่อว่าหนึ่งถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริง แล้วเขาเป็นทหารจริงเขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าองค์กรทั้งในทหารและนอกทหารเขาพร้อมที่จะช่วยทหารทุกนายที่มีปัญหาเกี่ยวกับชีวิต นะครับ แต่ ไอ้ข้อที่สามเนี่ย เงินก็โอเค สวัสดิการก็โอเค ทุกอย่างครบพร้อม จ่าจะชี้นิ้วว่าคนอื่นไม่ได้ จ่าเชื่อว่าทหารคนคนนั้นที่ เป็นบ้าขึ้นมาหรือว่าต้องไปนั่งขอตังขอทาน เขาทำตัวเขาเองครับ เพราะว่า เงินไม่มีเหรอ เออคุณติดยาหรือเปล่าล่ะ เออคุณเป็นอะไรทำไมคุณไม่เข้าไปหา แต่แต่มันก็มีครับ มีที่แบบจริงๆ เคสจริงๆ ที่ ที่อาจจะไม่มีอะไรช่วยได้แล้วเขาเลือกที่จะเป็นแบบนั้น แบบนั้นก็ เขาก็เลือกของเขาเอง แต่จะพูดได้เลยว่ามันมีองค์กรหลายองค์กรที่คอยช่วยเหลือพี่ๆน้องๆทหารเหล่านี้ นี่แหละเป็นคำตอบที่จ่าตอบน้องๆพวกนั้น และอีกอย่างที่จ่าพูดอธิบายให้เขาไปว่า แต่ถ้าคุณเข้ามาเป็นกองทัพเรือ เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะ mess up ในหัวสมองเนี่ย เพราะคุณไปสงคราม แล้วไปเห็นรูปภาพต่างๆ แล้วมันติดตาติดใจขึ้นมา ถ้าคุณเป็นทหารเรือเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะไปเป็น ไปเจอประสบการณ์แบบนั้น มันอยู่ตรงที่ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ นอกจากคุณจะเป็นหน่วยรบพิเศษ Navy SEAL นอกนั้นคุณต้องมาทาสีเรือเหมือนจ่าแน่ๆ ล่องเรือไปและทาสีเรือไป เพราะฉะนั้นจ่าบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตกไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น <laughs> แต่กองทัพอื่นจ่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ามาเป็นทหารเรือเนี่ยคือ คุณอาจจะเครียดมากกับการว่าอะไรวะ ทาสีเรืออีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับ วันนี้จ่าไม่ได้มาทำคลิปถามตอบแต่มาเล่าประสบการณ์จริงกับเด็กอเมริกันที่อยากจะมาสมัครทหารและเขามีคำถามยอดฮิต และจ่าได้เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาแบ่งปันและเล่าสู่กันฟังให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกัน วันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำคลิปต่างๆ คอนเทนต์แปลกๆให้อีกนะครับ แล้วอย่างไรถ้าใครอยากให้จ่าทำอะไรเพิ่มอีก หรือว่างงสงสัยอะไรตรงไหน คอมเมนต์มาข้างล่างเลยครับ วันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประสบการณ์อีกด้านหนึ่งให้ทุกคนได้เรียนรู้ จ่าขอลา อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม